จอกประลัยบทที่ห้าสิบเจ็ดทนงไม่ยอมสยบ พริบตานั้นในบริเวณสงัดงันจะชวนอัดอั้นวังเวง ทางนี้เพราะผลสรุปในที่นี้จะผูกพันถึงสถานการณ์บุริมภายหน้านึกษากลางคนและภรรยาก้าวเนิบหน้าไปไม่หยุดยั้งแต่บ๊วยอิริงยังไม่เดี่ยวหน้ากลับใบหน้าอันขาวซีดปรากฏหยาดเหงื่อไหลซึมบ๊วยอิริงแม้ไม่เบือนหน้ากลับก็สามารถได้ยินเสียงฝีเท้าที่ขายเหยียบย่ำลงใส่หัวใจของตน ในสุดทั้งสองยักเท้าในที่ซึ่งห่างจากบ๊วยอิริงสามเชียเจ้าเมฆผิวแค่นเสียงอย่างเย็นช้ากล่าวว่า เกียมหน ท่านนึกถ้อยครมอันเหมาะสมได้หรือไม่ นึกษากลางคนโทสะพุ่งขึ้น แต่สักฐานะมันต่ำต้อยกว่ากอบก็มีความคับแค้นใจยากจะกล่าวจึงก้ำกืนวาจาไว้ สืบท้าไปก้าวใหญ่ จากนั้นก็แอมเบาๆขึ้นโบยอิหลิงพันเบือนหน้ามากล่าวว่า เอี่ยวหลิงขอกราบพบบิดาจบคำงอเข่าคุกลงนึกษากลางคนโบยกิ่มหุนรู้สึงถึงจิตใจโบยอิหลิง ซึ่งไม่ได้รับความอบอุ่นจากบิดามารดาแต่เล็กเป็นอย่างดีจึงร้องโพ่งว่าหลิงหยีลุกขึ้นมาพางศึกไปหนึ่งก้าวยื่นมือหมายประคับประคองอาคารกะท่องขึ้นโซเซ็งพันกล่าวว่าเกียมหุนบุตรชายกราบกราบิดามารดาเป็นมารยาทสืบเนื่องมาแต่โบราณกาลท่านไฉนไม่กล้ารับไว้บวยเก็บหุนตะลึงรานบูบหดมือกลับคืนยามนั้นบวยอิริงกราบกรานเสร็จสิ้นผุดลุกขึ้นมาสตรีกลางคนโซเง็กจูหันกายไปกล่าวว่า ซาเจกแม้แต่เรื่องระหว่างบิดากับบุตรท่านก็ควบคุมบังคับด้วย อากรกะท่องขึ้นหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่า เง็กจูท่านทราบหรือไม่ว่าวันนี้ได้กระทำเรื่องใด ซาเจกก็จดบันทึกไว้รอจนกับป้ามังกรเงินค่อยพิจารณาลงโทษเง็กจูเถอะกล่าวจบเบือนหน้ากลับมาไม่แยแสฝ่ายตรงข้ามอีกยามนั้นโบยเกี่ยมหุนจับจ้องมองโบยเอี่ยวดิงอย่างเมตตาการุณกล่าวว่า เลิงหยีเจ้าสมควรรักษาอาการบอบช้ำภายในก่อนอื่นๆรอจนกลับถึงป้อมมังกรเงินค่อยเสวนากันโบยเอี่ยวดิงหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่า กับป้อมมังกรเงิน บิดาเห็นว่าผู้บุตรก็สังกัดป้อมมังกรเงินหรือ อากรกะท่องขึ้นสอดคำขึ้น บิดาเจ้าสังกัดป้อมมังกรเงินเจ้าไม่สังกัดขอให้ตามจะสังกัดแห่งหนใดโบยอิริงกล่าวอย่างไร้ไมตรี นี่เป็นเรื่องภายในครอบครัวตระกูลบวย หาไม่ส่วนเกี่ยวข้องกับคนภายนอกไม่ อากรกะท่องขึ้นเดือดดาลเป็นการใหญ่สะกิดเท้าพุ่งถึงข้างกายบวยอิริงตวาดว่าเด็กน้อยเจ้าใจว่าเล่าหูไม่กล้าฆ่าเจ้าหรือจอมเท่าเทียนฟ้าสองมือยันผืนสกัดขวางหน้าบวยอิริงกล่าวเสียงเย็นชา เจ้าอย่าได้เข้าใจว่ากงจื้อเรารับบอบช้ำภายในไม่สามารถต้านทานรับมือเจ้าความจริงอาศัยวิชาไม่กี่ท่าของท่าน ต่อให้อาการกงจื้อเราหนากว่านี้สามเท่าท่านก็ไม่คู่ควรกับการหอนเห่าในที่นี้ ยามอยู่เบื้องหน้าผู้คนจำนวนมาก อาคารกะท่องขึ้นไหนเดยกำกืนรับได้ตวาดว่าอาศัยบ่าวทาสเยี่ยงเจ้าก็มีคู่ควรกับการกล่าวต่อเล่าหูนอนลง เสียงดังฝ่ามือกระแทกออกจู่โจมในท่าเชียเฮียโชยดีลุงแดงพันหลีใส่โศกจอมเท่าเทียนฟ้าจอมเท่าเทียนฟ้าความจริงได้รับบอบช้ำสาหัสที่ส่งเสียงตวาดไปล้วนอาศัยท่าแท้อันจรักภักดียามนี้ทั้งสองฝ่ายอยู่ในระยะประชิดใกล้ไหนเลยดบเลี่ยงได้โครมเสียงดังประสานกับเสียงคดังหนักร่างสูงใหญ่ของจอมเท่าเทียนฟ้าปลิวไปด้านหลังตกเข้ามาในอ้อมอกโบยอิริงจากนั้นอ้าปากกระอักโลหิตออกมากองโตร่างอรทวยในอ้อมแขนโบยอิริงสลบสิ้นสติไปโบยอิริงจ้องมองไปหน้าอันขาวซีดเปี่ยมริ้วรอยหิวย่นของจอมเท่าเทียนฟ้าสองตาพแดงฉานด้วยสายเลือดในความสงัดงันโบยอิริงวางร่างจอมเท่าเทียนฟ้าลงบนพื้นพันเงยหน้าขึ้นประกายตาคมวาวราวอาวุธขม้นมองหน้าอากกะท่องคืนกล่าวเสียงเย็นชา ข้าพเจ้าเชื่อว่าท่านตอนนี้คงภาคภูมิพอใจยิ่ง อากกะท่องขึ้นพอประสานสบตากับโบยอิริงพันสถานใจวูบสูดลมหายใจลึกข่มจิตใจลงกล่าวว่า โบยอิริงอย่าลืมว่าการบอบช้ำของเจ้าก็หนักหนาสาหัสเชกเช่นมัน เล่าหูเพียงมือให้เจ้าสังวร เจ้าหากดื้อรั้นสืบไปจะมีชะตากรรมเฉกเช่นมัน เมื่อเป็นเช่นนี้ข้าพเจ้ากลับสมควรขอบคุณท่านที่ไม่ประหารข้าพเจ้าแต่แรก อากุกะท่องคลื่นแค่นหัวร่อกล่าวว่า นั่นทั้งนี้เพราะเล่าหูเห็นว่าเจ้าเป็นคนของป้ามังกรเงินและเชื่อว่าในใต้ด้าไม่มีผู้ใดไม่กลัวตายดังนั้นผ่อนผันละเว้นเจ้า โบยริงพันแงนหน้าหัวเราะอย่างคุมขังขึ้นเสียงหัวเราะกึกก้องกังวานสะท้อนสถานทุกแห่งหนจนผู้คนยากเชื่อถือว่าโบยริงตอนนี้ได้รับบาดเจ็บบอบช้ำ เสียงหัวเราะพอขาดหายพันแค่นเสียงเย่เยียบว่าข้าพเจ้าก็เชื่อว่ามิมีผู้ใดไม่กลัวตายแต่บุคคลที่เราคิดไข้ฆ่ามิมีผู้ใดดิ้นหลุดรอดได้ อากกะท่องคืนท่านตาเตรียมคุ้มครองชีวิตเถอะ อากกะท่องขึ้นพอฟังเสียงหัวเราะอันแกร่งกร้าวความมั่นใจอย่างเปี่ยมล้นเริ่มคลอนคลาย มันแม้ทราบว่าบ๊วยอิริงตอนนี้รับบาดเจ็บบอบช้ำไม่น้อยแต่ขอเพียงบ๊วยอิริงหลงเหลือพลังการฝึกปือห้าส่วนก็สุดที่มันจะต้านทานรับได้บ๊วยเกี่ยมหุนก้าวอย่างร้อนรุ่มเอียวริงสงบเยือกเย็นไว้บ๊วยอิริงเบือนหน้ามาก้าวเสียงราบเรียบตอนนี้ข้าพเจ้าสงบเยือกเย็นยิ่ง อย่างนั้นเจ้าทราบหรือไม่ว่ากำลังกล่าววาจากับผู้ใด กำลังกล่าวกับอาคารุกะท่องคืน เจ้าทราบหรือไม่ว่ามันมีศักดิ์ศรีใด บวยอิริงหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยจึงกล่าว ผู้บุตรทราบแต่เอียวริงไม่ยอมรับมารดาพ่อยกำเนิดเราแซ่ห่วยบิดาบังเกิดเกล้าเราแซ่บวยข้าพเจ้าหามีความสัมพันธ์ใดกับตระกูลโซะไม่บวยเกี่ยมหุนเพียงคิดห้ามไม่ให้บุตรชายลงมือหมายใช้ถ้อยคารมอันกรากเรียวห้ามปามไว้กล่าวเสียงทุ้มหนัก แต่บิดามีความสัมพันธ์กับมันบวยอิริงสถานเฮือกกล่าวว่า อย่างนั้นอาจบางทีเอี่ยวริงเข้าใจผิด หวังให้บิดาอธิบายดูกระจ่างด้วย อธิบายอันใด เอี่ยวริงอ่านพบจากแพโลหิตที่เจ๊กเจกอาเขียนไว้ว่า มารดาข้าพเจ้าสาบสูญไปตั้งแต่สิบกว่าปีก่อนคาดว่าบิดาคงทราบร่องรอยเท่าบุตรเท่า และความเข้าใจผิดระหว่างผู้บุตรกับตระกูลโซก็สืบเนื่องจากเรื่องนี้ ใบหน้าแดงสดใสของบ๊วยเกี่ยมหุนกลับกลายเป็นขาวซีดยามกระทันหันหาคำตอบไม่ได้เจ้าเมฆผิวพันกล่าวขึ้น นางถูกเทพบุตรมหันนมกระแทกโน่นลงในน้ำใต้เหวมรณะบนยอดเขาประจบฟ้าแล้วโวยอิรินสถานทางล่างถามโพ่งว่าบิดาเป็นความจริงโวยเกี่ยมหุนทอดถอนใจยาวกล่าวว่า เด็งยี นี่เป็นเจตนาของฟ้าตอนที่มาดาเจ้าถูกกระแทกหล่นลงในลำน้ำเราหาได้อยู่ที่เกิดเหตุไม่ โวยอิริงใส่ร่างงนเงนหรือมารดาผู้ให้กำเนิดตนเสียชีวิตไปแล้วหากแม้นท่านยังมีชีวิตอยู่สิบกว่าปีมานี้ฉะไหนปาจากข่าวข่าวใด ยามนั้นกล่าวเสียงสถาน บิดาเคยตรวจหาร่องรอยมารดาหรือไม่ บวยเกี่ยมหุนฝืนยิ้มอย่างรูกล่าวว่า เด็งยีข้อหมางเหมือนระหว่างเราสองพ่อลูกเกรงว่าไม่อาจไกลเกลี่ยเข้าด้วยกัน แต่เราไม่คิดปกปิดเจ้าเราเคยตรวจค้นเวลาหนึ่งวันเต็มๆบวยอุริงพันแง่หน้าหัวเราะดังยาวนานเสียงหัวเราะคับแค้นเดือดดาลกล่าวว่า อย่างนั้นเรื่องระหว่างผู้บุตรกับตระกูลโซก็ไม่ใช่ความเข้าใจผิดแล้ว อากรกะท่องคืนเรามาเกิดความคิดชั่วร้ายขึ้นกระดมปานใส่สองแขนเสิร์ฟเท้าไปหนึ่งก้าวอย่างเงียบงันบวยอิริงชำเลืองเห็นเช่นนั้นจึงลอบแค้นหัวเราะในใจแต่ไม่แสดงออกทางสีหน้ายามนั้นจอมเท่าเทียนฟ้าได้ฟื้นคืนสติลืมตาขึ้นมาแต่ไม่อาจดิ้นรนลุกขึ้น บวยเกี่ยมหุนกล่าวเสียงทุ้มหนัก เอียวริงมิว่าเจ้าจะกล่าวอย่างไร บวยอิริงสอดคำขึ้น บิดามิทันเอ่ยวาจาอรุกะท่องคืนพันพุ่งโถมเข้าหาสะบัดฝ่ามือใส่จุดส่วนกี่อามีจุดชีวิตบริเวณทรวงอกคิดประทุษร้ายบวยอิริงเสียชีวิตในใจเดียว โซเง็กอยู่ที่ด้านข้างเห็นเหตุการณ์อย่างชัดเจนกลับเลือนความเป็นตายตัวเองร้องโพ่งว่าลิงหยีรีบถอย แต่การกลับเหนือความคาดหมายทุกผู้คนนัก ซุ้มเสียงโซเง็กจูเพิ่งขาดหายการต่อสู้พยุติลงทั้งสองฝ่ายยังคงยืนประจันหน้ากันเพียงผิดแผกกันที่ชีพจรข้อมือขวาอรุกะท่องคืนถูกบวยอิริงคร่ากลุ่มไว้ที่แท้บวยอิริงคาดคำนวณจิตนาอัครกะท่องคืนได้แต่แรกแต่ไม่แสดงออกทางสีหน้ารอจนฝ่ายตรงข้ามพุ่งโถมเข้ามาจึงชิงจู่โจมออกพลิกแผงสถานการณ์อย่างกระทันหันเจ้าเมฆผิวโซหงและซีปีกเงินพากันสึกกายมาแต่ไม่กล้าลงมือโดยพระการเจ้าเมฆผิวตวาดว่าบวยอิริงเจ้าคุ้นคิดถึงสภาพการของบิดาเจ้าหรือไม่บวยอิริงกล่าวเสียงเย็นชา ท่านไม่ต้องกังวล สิ่งที่พึงคุ้นคิดข้าพเจ้าล้วนไข้ควรถึงแล้วจบคำเพ่งตากล่าวกาตกะท่องคืนข้าพเจ้าได้ตักเตือนท่านตะเตรียมคุ้มครองชีวิตคิดไม่ถึงท่านกับหุนหันวู่วามปานนี้ ผางล้างฝ่ามืออีกข้างหนึ่งขึ้นตะเตรียมจู่โจมลงมืออารุกะท่องคืนชีพจรถูกคร่ากลุ่มเลือดลมโคจรติดขัดลำบากต้องคบกรามกล่าวว่าผู้แซ่บวยเราหูคิดไม่ถึงว่าเจ้าอายุยังเยาว์กับเยือกเย็นอำมหิตปานนี้บวยริงแค่นหัวเราะกล่าวว่า ข้าพเจ้าใช้หอกนั้นคือสนองผู้ใช้ต่างหากเจ้าเมฆผิวรอลุ่มใจยิ่งถามโพ่งว่า เกียมหุน ท่านยังรอคอยอันใดอีกบวยเกี่ยมหุนตัดใจสืบเท้ามากล่าวว่าเอียวริงบิดาเสียใจต่อเจ้าแต่ทางนี้เพราะมีความจำเป็นขอให้เจ้าปล่อยปละละเว้นคนบวยริงคบกรามกรอดยังคงคิดลงมือจอมเท่าเทียนฟ้าพันทรงเสนอ่อนลาขึ้น กงจื้อปล่อยมันไปเถอะบวยริงหันขวับไปกล่าวว่าท่านไม่คุ้นคิดถึงความแค้นของหนึ่งฝ่ามือกงจื้อ เราเชื่อว่าบิดาท่านต้องมีความคับแค้นใจยากจะกล่าวและสำนึกดีว่า มิมีบุพการีใดไม่รักใคร่บุตรธิดา เรายอมเลิกราความแค้นของหนึ่งฝ่ามือบวยริงพันสะบัดเวียงระกะท่องคืนปีกระเด็นไปสามวากล่าวเสียงเย็นชา ภายหน้าป้อมมังกรเงินหากคิดไข้ทงถามความแค้นให้ถามหาจากเราบวยอิริง อาครกะท่องคลื่นยืดกายขึ้นหน้าแดงฉานปานชรมนิโรหิตตวาดว่าพวกเราบุกเจ้าเมฆผิวอินทรีเปกเงินต่างเดือดดานข้างแขนพากันโถมเข้ามาในยามนั้นเองสวมเสียงอันเข้มแข็งแกร่งกล้าวเสียงหนึ่งพันดังขึ้น สู้ด้วยปัญญาหากหารด้วยกำลังล้วนมีอาจทัดเทียมเปรียบติดทุกท่านใหญ่ต้องแสหาความอัปยศใส่ตัว เสียงขาดคำเงาร่างสายเหนือริ้วลงที่กึ่งกลางทั้งสองฝ่ายกลับเป็นนักพจชราประกายตาเจิดจ้าดุจสายฟ้าผู้ดื้ออาครุกะท่องคลื่นพอเห็นชัดตาถึงก็ใจหายวาบชะงักเท้าลงร้องโพ่งว่า นักพจวิปราชนักพจวิปราชกว่าตามองอรุกะท่องคลื่นเจ้าเมฆผิวและพวกทั้งสามกล่าวว่า หากแม้นทุกท่านไม่เห็นว่าเราคุ้มข้างฟั่นเฟือนเราเข้าใจว่าพวกท่านสมควรกับป้อมมังกรเงินแล้ว สามเท่าแห่งป้อมมังกรเงินเร่งรุดมาถึงสองคน ยังไม่อาจจัดการบ๊วยอิวริงต่างไม่ยอมพร้อมใจเจ้าเมฆผิวจึงกล่าว เต้าเจียงยังไม่ตักเตือนบ๊วยอิวริงติดตามไปยังป้อมมังกรเงิน บ๊วยอิวริงไม่ได้ถือกำเนิดจากป้อมมังกรเงินคิดไข้ไปหรือไม่ก็แล้วแต่มันจะเลือกเฟ้น อากุกะท่องขึ้นสอดคำขึ้น ผู้โสกล่าวถูกต้องแต่วันนี้คิดให้บ๊วยอิวริงกับป้อมมังกรเงินหาใช่เพราะเพื่อป้อมเราหาแต่กระทำเพื่อนครหงเหินบ๊วยอิวริงพอออกสู่บูริม ก็ตั้งตัวเป็นศัตรูกับชนชาวตงงวนบัดนี้นครหงเหินได้ระดมกำลังมายังที่นี้มันกลับไม่เข้าร่วมขบวนการใหญ่มิใช่ผิดวิสัยนักนักพจน์วิปลาสเอียงหน้ากล่าวว่า อย่างนั้นนับเป็นความผิดพลาดของบ๊วยอิวริงหากแม้นคนของนครหงเหินอนุญาตบ๊วยอิวริงมิต้องเร่งรถไปยังป้อมมังกรเงินมิทราบท่านจะกล่าวว่าอะไร อย่างนั้นเราย่อมไม่เหนี่ยวรั้งไว้นักพจน์วิปลาสเบื่อหน้ามายังเสนาบดีบูกล่าวว่า ท่านเสนาบดีตกลงใจอย่างไรเทพธิดาหยกจ้องมองบิดาอย่างประหวั่นลนลานแต่บ๊วยอิริงยังคงเย็นชากระด้างดังเดิม